สวัสดีค่ะน้องใบตองนะคะผมช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะน้องใบตองก็จะมารีวิว
ขนมออกใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือพอน้องใบตองเห็นขนมออกใหม่ตัวนี้นะคะ รีบซื้อมาเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
เพราะว่า
น้องใบตองไม่มีฟันหน้านะคะ น้องใบตองจะซื้อขนมอันนี้มาใส่ฟันหน้าตัวเองค่ะเอาโชว์เพื่อนๆหน่อยสิคะ
<laughs> ก็นี่เลยค่ะจะเป็นขนมนะคะเยลลี่รูปฟันค่ะ
ใช่เรามาแกะดูกันนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาแกะดู
คือนี่คือราคาห่อละ10 บาทนะคะในเซเว่น
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นขนมออกใหม่เลยนะคะทุกคนเป็น
ขนมออกใหม่
เยลลี่นะคะ หอมไหม
หอมมากๆเลย
หอมนะ มาเทดูใส่จาน
ข้างในจะเป็นแบบนี้ก่อน ให้ดูข้างในก่อน
อุ๊ยมีหลายอันน่ะ มีฟันมีเขี้ยวด้วย
ใช่ <laughs> เคี่ยว
เท
เทเลยนะ
เลย อุ้ยมีเหงือกติดฟัน มีกี่ชิ้นคะน้องตอง
มีทั้งหมด อุ้ยอันนี้มันติดกันด้วย เอาออกได้นะ1 2 3 4 5 6 7 8มี 8ชิ้นนะคะ
8 ชิ้น มาลองใส่ฟันน้องใบตองดูสิคะ หยิบมาสักชิ้นสิคะ
โอ้ยมีทั้งมีเขี้ยวกับไม่มีเขี้ยวด้วยนะ
ลองดูสิคะ
นี่
อุ้ยมันใหญ่กว่าปากตองลองดู เฮ้ย <laughs> โอ้ย ได้ไหมนะ เป็นยังไงน้องใบตองมันหวานหวานนะ กัดเข้าไปลึกกว่านั้นได้ไหมคะ หมายถึงว่าเอาใหญ่เข้าไปลึกกว่านั้นได้ไหมคะ ไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน
อันนี้มันไม่ได้อ่ะ
เหมือนแก้วหน้าม้าเลยอะลูก เหมือนแก้วหน้าม้า
อันนี้มันไม่ได้อะขออนุญาตใครเขาหรอเดี๋ยวจองนะคะก็สามารถซื้อสดได้นะคะ
ได้เหรอคะ ถ้าทำไม่ไหวนะคะ น้องใบตองลองชิมให้เพื่อนๆดูสิคะ อร่อยไหม
คนหักแล้ว เหงือกมันจะหลุด
เขาจะหลุด อร่อยไหมแม่ชิมด้วย
อร่อยหวานหวาน
อร่อย
จะรีบ
น้องไม่ต้องรอใส่ฟันเคี้ยวดิคะ นี่นะแม่รสจะให้ทุกคนดูนะคะ นี่ มันมีทั้งหมด8ชิ้นนะคะ แม่รสกินมาแล้ว1ชิ้น จะมีเป็นฟันเคี้ยวด้วย
แล้วจะบอกว่า มันมีทั้งฟันปลอมนะคะที่แบบเป็นเจลลี่
อือฮึ
เหมือนฟันคนเห็นไหมมันเรียงเป็นฟันคนอย่างนี้เลย
อร่อยอ่ะ ใช่
แล้วก็มี
มีเป็นเขี้ยว น้องใบตองยังไม่ใส่เขี้ยวให้เพื่อนดูเลย
นี่
มีเขี้ยว เป็นไง
ว้าว
เป็นแดร็กคูล่านะคะทุกคน
มันเป็นไข่ทุกคน
เป็นแวมไพร์ โอ
ก็กิน้เลือดทุกคน
ยดีจังเลย ช่วงนี้ขนมดีนะต้องเนาะชีวิตชิ้นใหญ่เกินไปไหมคะ
กินไปเลย
ชิ้นใหญ่นะคะ
ก็เพื่อนๆนะคะก็สามารถ ซื้อมาลองใส่ก็ได้นะคะก็ ซองนะคะมันมีบอกอยู่แล้วนะคะว่ามันจะมีฟันแบบ เขี้ยวนะคะแล้วก็ฟันแบบ
เรียงสวยงามใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะแล้วก็มีฟันเหยินด้วย แต่เราไม่เห็นฟันเหยินนะ
ถ้าใครอยากซื้อมากินซื้อมาเล่นสนุกสนุก
มี 3รูปแบบ
ใช่ไหมคะก็มาทำไงคะเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะราคาห่อละ10 บาท
เซเว่นอีเลฟเว่น 10 บาท
นะคะเป็นขนมออกใหม่ช่วงนี้น้องใบตองไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะคะเพราะโควิดเยอะใช่ไหมคะ
ใช่
หลังจากที่น้องใบตองสอบเสร็จแล้วตอนนี้ช่วงนี้น้องใบตองสอบอยู่เนาะแต่หลังจากนี้นะคะน้องใบตองจะพยายามรีวิวขนมออกใหม่ในเซเว่นให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ
ใช่ ใช่
ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามทำยังไงคะน้องตอง
ก็สามารถ กดติดตามได้นะคะ กดติดตามแล้วก็กดเลือกทั้งหมดนะคะเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะก็ จะแจ้งเตือนนะคะให้เพื่อนๆนะคะได้มาชมคลิปของน้องใบตองนะคะ เป็นคนแรกเลยนะคะก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องใบตองพี่เตยด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย กินเลือดทุกคน